สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตก มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของชาวราศีตุลก่อนนะ เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่สามถ้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้ออกงานสังคมนะคะ ได้เจอเพื่อนๆมากขึ้น ไปร่วมงานสังสรรค์ งานรื่นเริงนะคะ ไพ่เดอะฟูล เกณฑ์ของการเดินทางเนาะ หรือได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในสิ่งที่คุณไม่เคยทำนะ ได้เป็นตัวเองมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น เห็นพลังงานแบบนั้นนะ การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ โอ้ บางคนวางแผนนะคะ ที่จะเดินทางไปเที่ยวหรือเดินทางไปทำงานก็ได้นะ ต่างประเทศนะคะ เพื่อ เพื่อทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมีความก้าวหน้ามากขึ้นน่ะ นกมองว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ สำหรับคนที่แบบ รอคำตอบนะคะ หรือรอที่จะ เดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องของการเรียนก็ได้ ก็คือ คุณจะได้ ได้รับคำตอบ ได้รับข่าวดีนะคะ คือคุณโฟกัสเรื่องของความก้าวหน้าอนาคตแล้วนะ ตอนนี้ มีการวางแผนอนาคตว่าจะเอายังไง จะทำอย่างไร ขอดูในเรื่องความรักนะคะ โอ้ ไพ่เดวิลนะคะ เดวิล หกไม้ ความรักเป็นอย่างไร นกมองว่าคุณเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเสน่ห์ ลักษณะของเขาน่าจะดูเหมือนเป็นคนแบบ เจ้าชู้ไหมนะคะ เขาอาจจะไม่เจ้าชู้ก็ได้ แต่หมายถึงว่าลักษณะของเขานะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในระดับหนึ่งนะ ทุกคน เอ่อ มีคนให้การยอมรับ แล้วก็เขาน่าจะเดินทางบ่อยๆก็ได้นะคะ เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่แบบ ใครเห็นใครก็ต้องชอบอะ คนคนนี้นะคะ เก่งในเรื่องของการทำงาน จิตใจดีนะคะ อืม แต่ไพ่สี่เหรียญขึ้นมานกมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ยัง เขายังดูไม่ได้เปิดใจกับคุณเต็มที่หรือเป็นใน ลักษณะของการที่ดูกักกักกันอยู่นะคะ คุณเกี่ยวข้องกับชาวกรกฎได้นะคะ มังกร ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่แบบอยู่ห่างไกลกันนะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนทางไกลนะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ นักเดินทาง คนที่แบบสายสุขภาพ สายคลีนอะไรอย่างนี้นะ ชอบกีฬา ชอบความเร็วนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง ความรักก็ยังดูอึดอัดนะ ไพ่แปดดาบยังมองว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรนะคะ มีความอึดอัดเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นแบบคนคุยนะคะ ยังไม่ได้มีสถานะว่าเราเป็นอะไรกันเนาะ ทีนี้มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีตุลนะคะ Emperor นะคะ พลังงานของชาวราราศีเมษ อืม คือคนคนนี้ อืม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ตอนนี้ดูเหมือนเขายังไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อมสำหรับการพัฒนาแต่อย่างใด เนาะ ดูเขาจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงนะคะ หรือตัวเขาเองยังไม่ได้พร้อมสำหรับการตัดสินใจว่าจะอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ นกมองว่าเกี่ยวกับอดีตของเขาด้วยนะคะ ที่ทำให้เขายังแบบ ยังไม่อยากจะตัดสินใจในเรื่องความรักในช่วงเวลานี้ ขอดูไพ่สี่ถ้วยหน่อย อืม ก็คือเขาอยากคุยนะ แต่ว่า เป็นการคุยที่ยังดูผิวเผินนะคะ ยังดูไม่ ยังไม่ลึกซึ้งเนาะ ขอดู Emperor หน่อย อืม Judgment โอ้ เป็นไปได้นะว่าคนคนนี้อาจจะรอคนเก่านะคะ นะ ธาตุดินขึ้นมานะคะ พฤษภกันมังกร คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่โตกว่าคุณไปเลยนะคะ สิบปี แปดปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย อายุที่แตกต่างนะคะ คือตัวเขาเองเนี่ย นกมองว่าเขาอาจจะยังรอคนเก่านะ ยังรอคนเก่า อืม กับเราเนี่ยคุยได้นะคะ ขึ้นไพ่เด็กถือเหรียญ แต่นกยังไม่เห็นถึงการที่เขาจะแบบเปิดใจให้กับคุณเต็มที่หรือแบบพัฒนาแต่อย่างใดเนาะ ขอดูเด็กถือเหรียญสิ ไม่ใช่เด็กถือถ้วย เด็กถือเหรียญนะคะ อืม คือนกมองว่าเขา เขาอยากมีคุณในชีวิตแหละนะ เหมือนจะให้ความหวังนะคะ ขึ้นไพ่เดอะสตาร์นะ คนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงนะ คนที่มีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ อืม เขาหรือคุณก็ได้ นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย รอ ไพ่ใบนี้ก็รออีก รอใครบางคน ช่วงเนี้ย เขาคุยกับเรานะ ก็เหมือนกับ เป็นการเยียวยาความรู้สึกของเขา ไปด้วยอะนะคะ อืม เขาอาจจะให้ความหวังเรานะ แต่นกไม่เห็นถึงการพัฒนานะ ไพ่ไนท์ถือเหรียญเนี่ยนิ่งเลยนะคะ เขาจะทำอย่างไรกับเราคะ action ของเขา ไพ่สองดาบเห็นไหม เขายังไม่พร้อมเลือกหรือว่า ตัดสินใจนะคะ ไพ่สองดาบก็ยังเป็นอะไรที่ คลุมเครือนะคะ ตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้นะ ก็ไม่ชัดเจนเนาะ action ของเขาเห็นไหมคะ เขาว้าวุ่นใจ เขาสับสนในตัวเอง หรือเขาดูติดขัดนะคะ อืม นกมองว่าเขาก็อาจจะยื้อคุณนะ ไม่ให้คุณออกไปจากชีวิตเขา แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับเราได้นะคะ ขอดูไพ่สรุปนะคะ สำหรับชาวราศีตุล Magician The Lover Justice อืม ไพ่ของราศีตุลด้วยกันก็ได้ ชาววันพุธ ชาวเมถุน ชาววันศุกร์ คนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย รักษาความยุติธรรมนะคะ เป็นทนาย เป็นอัยการ เป็นนักบัญชีนะคะ หรือเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ ทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะ อืม เนี่ย นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย ยัง ยังไม่พร้อมสำหรับที่จะแบบ พัฒนากับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มนกมองว่าเขา เขาคบเราได้นะ แต่ เขายังให้เราอยู่ในจุดที่เป็น ทางเลือกของเขาอยู่นะคะ อืม ถ้าคุณรอความชัดเจนเนี่ย มองว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบยังไม่ได้นะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าคุณสนใจอยากจะดูเพิ่มเติมคุณก็แอดไลน์มานะคะทุกคนนะ ใครสนใจอยากจะได้ น้ำมันดอกทองนะคะ น้ำมันว่านดอกทองนะ เสริมเสน่ห์ ก็ติดต่อมาทางช่องทางไลน์นะ มาดูคนโสดกันบ้างนะคะสำหรับ คนโสด ราศีตุล คนโสดเป็นอย่างไร ไพ่หนึ่งดาบ พลังงานของคุณ คนโสด หนึ่งดาบนะคะ ความแข็งแกร่งชัยชนะนะคะ โอ้ งานของคุณดีนะ มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะคะ หรือว่าคุณสำเร็จไปอีกขั้น ได้รับชัยชนะนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการแข่งขันอะไรคุณก็จะเป็นผู้ชนะนะ มีอุปสรรคมีปัญหาคุณสามารถที่จะแก้ไขผ่านพ้นมันไปได้นะคะ ในช่วงนี้คุณดูดีมีเสน่ห์นะ น่าจะมีคนอยากจะเข้ามาขายขนมจีบคุณนะ คนโสดนะคะอ๋อ แต่คุณก็มีความเด็ดขาด มีความ เข้มแข็งนะคะ ในช่วงนี้มีความชัดเจนในตัวเองด้วยพลังงานไพ่หนึ่งดาบอะ ถ้าไม่ใช่ก็ตัดเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบชัดเจนอะในช่วงนี้ชัดเจนในตัวเองนะคะ ไพ่ The Sun กับสองไม้ คือจะมีคนเข้ามานะช่วงนี้นะคะ ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาแล้วก็ไพ่ใบนี้เนาะ ไพ่ The Sun การเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณ มีเกณฑ์จะได้เจอ คนใหม่ๆผ่านโลกออนไลน์ หรือว่าผ่านการเดินทางนะคะ เครื่องมือสื่อสาร หนึ่งถ้วย อุ้ย จะมีคนถูกใจนะคะ จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะ อืม เจอกันผ่านการเดินทางท่องเที่ยวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอ้โห กำลังจะมีคนที่แบบถูกสเปคคุณ <laughs> ถูกไทป์ของคุณนะคะ เข้ามาเนาะ มีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นสี่ไม้อะทุกคน ก็เป็นพลังงานของการที่แบบ สามารถที่จะพัฒนาได้นะ เป็นพลังงานของเนื้อคู่ได้นะ ไพ่เดอะซันกับสี่ไม้เนี่ย นะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดแล้วคุณแบบ เออเนี่ย โสดรอคนที่ใช่มานานแล้ว คุณจะได้เจออะ ไพ่สองไม้เนี่ย คุณก็ น่าจะโสดมานานแล้วก็รอนะคะ รอแบบว่า เดี๋ยวคนที่ใช่ เดี๋ยวเนื้อคู่มาเองอะไรอย่างเงี้ย นะ ระหว่างนั้นคุณก็ไปพัฒนาตัวเองไป ทำงานนะคะ โฟกัสเรื่องงานเรื่องความสำเร็จนะ ใช้ชีวิตของคุณไปอะ ไพ่เดอะฟูลอะ นกมองว่าตัวคุณเองก็เป็นคนโสดที่ก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง ไม่ได้แบบ เออเฝ้ารออะไรขนาดนั้นในเรื่องของคู่นะ แต่คุณน่าจะเชื่อแหละว่าคุณจะได้เจอแล้ว คุณจะได้เจอจริงๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่หน้าเด็กนะคะ หน้าอ่อนกว่าวัย เป็นคนที่ สดใสดูดีนะ เป็นคนที่แบบ มีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไพ่เดอะซันเนี่ยฐานะดีเนาะ มีความพร้อมนะคะ เป็นคนสวยคนหล่ออ่ะ คนที่คุณจะได้เจอนะคะ นะ ก็ประมาณนี้มองว่าคุณกำลังจะมีความรักเข้ามาแล้วแหละนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากจะดูเพิ่มเติมคุณก็แอดไลน์เข้ามานะคะ สอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนนะคะ รวมถึงน้ำมันน้ำมันว่านดอกทองนะคะ สำหรับการเสริมเสน่ห์เนาะ คำพูดการเจรจาต่างๆนะ ในเรื่องของความรักด้วยสามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ